วันนี้นะคะเราจะพูดถึงเฝือกสบฟัน สงสัยกันไหมคะว่าเฝือกสบฟันเนี่ยมันคืออะไร มันเหมือนเฝือกใส่แขนเฝือกใส่ขาเวลาเราหกล้มหรือเปล่า วันนี้เรามีคำตอบให้คุณรู้กันค่ะ
กลับมาพบกับฝนอีกแล้วนะคะในช่อง FairyFon Channel
วันนี้นะคะ จากคลิปที่แล้วนะคะ ที่เราพูดถึงว่าเราไปใส่เฝือกสบฟันมาใช่ไหมล่ะ เชื่อว่าทุกคนอยากจะรู้ว่าไอ้เฝือกสบฟันเนี่ยมันเป็นยังไง แล้วมันช่วยเรื่องอะไร แล้วก็ไม่ค่อยรู้จักเฝือกสบฟัน
วันนี้จะมาเล่าให้ฟังกันนะคะ ค่ะ เฝือกสบฟันนะคะ เฝือกสบฟันเนี่ยก็จะแก้ปัญหาในการนอนกัดฟันนะคะ ซึ่งฝนเนี่ยได้บอกไปในคลิปที่แล้วแล้วนะคะ ว่าฝนเนี่ยมีภาวะหรือมีปัญหาในการนอนกัดฟัน
ฉะนั้นฝนเลยต้องใช้เฝือกสบฟันในการช่วย เพื่อจะลดปัญหานอนกัดฟันนั้นค่ะ
ค่ะ สัญญาณของการนอนกัดฟันนะคะ ก็คือกล้ามเนื้อที่บดเคี้ยวเนี่ยมันจะเกร็งแล้วก็หดตัวลงนะคะ แล้วก็เวลาที่เราเคี้ยวอาหารเนี่ยก็จะมีอาการเจ็บนะคะ แล้วก็บางทีเนี่ยตอนนอนเนี่ยเราอาจจะได้ยินเสียง คือตัวเราอะไม่ได้ยินเสียงหรอก แต่คนรอบๆข้างอาจจะได้ยินเสียงนะคะ
และที่สำคัญเลยเนี่ยนะคะ ก็คืออาจจะมีอาการ
ฟันสึก เสียวฟัน หรือว่าวัสดุอุด หรือว่าฟันแตกขึ้นมาได้นะคะ เจ้าเฝือกสบฟันเนี่ยนะคะ ก็จะไปช่วยในการ ลดการกระแทกนะคะ ลดการ กระจายแรงออกเนาะ แล้วก็ที่สำคัญก็คือจะไปอยู่ในช่องว่างของฟันตรงนั้นพอดี จะอธิบายว่ายังไงดีล่ะ อย่างฟันบนกับฟันล่างมันอยู่อย่างนี้ใช่ไหม ปกติเราจะกัดกัดแล้วก็บดบดบดอย่างนี้ใช่ไหมคะ แล้วพอเราใส่เฝือกสบฟันไปมันก็จะมีเหมือนเราจะมากัดที่เฝือกสบฟันของเราแทนนะคะ แล้วก็จะลดการที่จะทำให้ฟันเราเนี่ยสึก หรือว่าฟันเราแตกด้วยนะคะ บางคนเนี่ยอย่างฝนเนี่ย ถ้ากัดเนี่ยกัดแรงมากๆเลยนะ คนข้างๆได้ยินดังกรอบกรอบกรอบแสดงว่าไม่ธรรมดา
ขั้นตอนของการทำเฝือกสบฟันนะคะ ก็
คือเราสามารถไปทำเฝือกสบฟันเนี่ยนะคะ ได้ที่โรงพยาบาลใกล้บ้านหรือว่าคลินิกนะคะ ใกล้บ้านเราได้หมดเลย
จะมีหลายรูปแบบมากๆเลย มีทั้งแบบหนาแบบบาง ของฝนเนี่ยเป็นแบบบางนะคะ
ตอนที่เราจะไปทำเนี่ยนะคะ เราก็จะต้องพิมพ์ฟัน <laughs> ถ้าคนไหนที่มีประสบการณ์ในการพิมพ์ฟันแล้วก็จะบอกว่า ทรมานมากในการพิมพ์ฟันนะคะ
การพิมพ์ฟันเนี่ยนะคะ มันก็จะมีแบบ ความรู้สึกอยากอ้วกเนาะ เพื่อจะพิมพ์ฟันเนี่ยนะคะ ไป เกิดเป็นแบบขึ้นมานะคะ ส่งไปที่แลบนะคะ ค่าใช้จ่ายต่อการทำเฝือกครั้งหนึ่งก็จะมีราคาประมาณ 1,000 บาทนะคะ หรือว่าน่าจะประมาณ 500 ถึง 1,000 บาทนะคะ ก็แล้วแต่โรงพยาบาลหรือว่าแล้วแต่คลินิก แล้วก็มันจะมีหลายแบบหลายเกรดหลายขนาดนะคะ
นี่ แต่ของที่ฝนได้มานั้น
ของฝนนะคะ ฝนได้ขนาดที่ บางมา ฝนรู้สึกว่า happy กับน้องมาก เพราะว่าคือตอนแรกอะคิดในใจว่าต้องได้แบบหนาที่เราแบบเหมือนเราเห็นคนต่อยมวยกันไหมคะ เราคิดว่าจะได้แบบหนาแบบนั้น คือถ้าได้แบบหนาแบบนั้นนะ คิดในใจว่าคงแบบใส่ลำบากเหมือนกัน แต่ว่าตอน
ที่ได้มาคุณหมอเอาแบบบางให้นะคะ ข้อดีของมันก็คือมันใส่ไม่ยาก แล้วก็คือแบบ ใส่สบายมากเลยนะ นี่อันนี้ฝนใช้จริงๆนะ ฝนอยากให้ดูว่า มันสึกแบบสึกจริงจังมากเลยอะ เห็นไหมไม่รู้ว่าในกล้องมันจะเห็นเนี่ยมันจะเห็นเงาเงาตรงเนี้ย คือมันสึกจริงๆมันแบบ มันถูกเคี้ยวว่าเรากัดจริงๆนะคะ ซึ่งคุณหมอบอกว่าถ้าเกิดมันแตกเนี่ยก็อาจจะต้องไปทำใหม่ แต่ถ้าเกิดว่าอันนี้มันเสียก็คงต้องทำใหม่ก็คงกัดรุนแรงมากวิธี
ใส่ของฝนเนี่ยฝนได้ฟันล่างมาหมอบอกว่าหมออะ ทำฟันบนไปให้แต่ว่า แลบเขาให้ฟันล่างมานะคะก็ใส่ง่ายๆสำหรับคนบางคนอาจจะเคยจัดฟันแล้วก็ต้องมาใส่รีเทนเนอร์ใส่หรือว่าจัดฟันใสก็ แค่นี้เองง่ายมากแล้วก็ของฝนเป็นแบบบางใช่ไหมมันก็จะแบบว่า ใส่สบายนะคะแล้วก็จะรู้สึกว่าเนี่ยจะมีเหมือนอะไรที่มันค้ำอยู่เวลาที่เรากำลังกัดฟันมันจะอย่างนี้ เนี่ย สบายมากค่ะ
ฝนอยากจะแนะนำให้ทุกคนนะคะ ใครที่มีภาวะนอนกัดฟันเหมือนฝนเนี่ยก็อยากจะแนะนำให้ ไปทำกันเนาะเพราะว่าเวลาที่ฟันเรามันสึกแล้วหรือว่ามันเสียไปแล้วเนี่ยมันไม่สามารถกู้กลับมาเป็นสภาพเดิมได้แล้วสงสารนะคะ
ฝนเองพอมาดูไอตัว กัดสบฟันของตัวเองแล้วก็ รู้ได้เลยว่าน่าจะนอนกัดฟันอย่างหนักถึงแม้ว่าจะไม่ได้กัดมากเท่ากับคนอื่นนะคะบางคนเนี่ยกัดเยอะมากๆๆแต่เรารู้ได้เลยว่าเราต้องกัดในระดับหนึ่งเพราะว่าขนาดเราใส่เฝือกสบฟันไปแล้วเนี่ย น้องยังแบบถลอกปอกเปิกไปหมดเลย สุดยอด แล้วไม่ต้องกลัวนะคะว่าใส่เฝือกสบฟันเนี่ยแล้วจะทำให้เรานอนไม่ได้แรกๆก็อาจจะมีภาวะนั้นบ้างเหมือนกันนะคะฝนก็รู้สึกว่ามันแปลกๆเนาะแต่พอใส่ไประยะหนึ่งแล้วมันจะเริ่มรู้สึกว่าเฮ้ยเข้าที่เข้าทางแล้วนะคะแล้วก็เริ่มรู้สึกสบายขึ้น
ที่สำคัญช่วยรักษา ฟันให้เราอยู่กับเราไปนานๆด้วยนะคะวันนี้ฝนก็มาเล่าเรื่องของเฝือกสบฟันให้ฟังแล้วถ้าใครอยากรู้เรื่องอะไรอีกก็ลองคอมเมนต์มาบอกฝนได้นะคะอย่าลืมนะคะ ฟัน ต้องอยู่กับเราไปจนแก่เลยค่ะ
เห็นไหมคะอยากให้ดูเห็นไหม มันไม่ได้หนามากนะมันก็แบบบางๆแล้วก็ใช้งานง่ายมาก แนะนำวันนี้
ฝนต้องไปก่อนแล้วนะคะไว้วันหลังจะมาเล่าให้ฟังใหม่
บ๊ายบาย